สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทดสอบเลนส์มือหมุน Mister Ding นะครับ ซึ่งใน YouTube เนี่ยมีแต่ของต่างประเทศของไทยไม่มีเนาะผมว่าผมจะเป็นคนแรกของประเทศแน่ที่เป็นภาษาไทยนะ ว่ามันเป็นเลนส์ mount Leica นะครับ ก็ ไม่รู้ว่ามันจะคมมากน้อยแค่ไหน แต่ผมดูใน YouTube เนี่ย คือมันคมเทียบเทียบกับ Leica ได้เลย เรามาใช้กับ อ่า Sony เอ เซเว่น Mark ทู นะครับนี่แล้วก็มีนางแบบมานะครับวันนี้ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปถ่ายกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยครับ ถ้าเราจะถ่ายรูปในสถานที่ต่างๆ เนี่ย ให้ลองหา เอ่อเขาเรียกว่าเส้นนำสายตาดู เส้นตรงอ่ะ อ่ะ ตอนนี้เราก็เห็นนะครับ เส้นนำสายตานี่ นี่ เราก็ให้แบบไปยืน อ่ะ ลองไปยืนนะครับ อ่ะเหยียบอีกหน่อยนึง โอเค พอพอพอ เนี่ยยืนตรงกลางหันหน้ามา โอเค เห็นไหมพอแบบไปยืนแล้วก็มันจะมีเส้นนำสายตาขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราลองลองถ่ายดู อ่า อีกอย่างหนึ่งครับ ต่อ ถ้าเราใช้เลนส์ตั้งแต่ระยะที่ ห้าสิบขึ้นไปเนี่ย ทางยาโฟกัสแคบเนี่ย เราจะถ่ายกับกำแพงนะครับ อ่ะ อันนี้มา ถ้าทางนี้ก็ได้นี่นี่นี่กำแพงตัวเอง นี่ โอเคครับ โดยให้ตัวแบบเนี่ย ยืนชิดกับกำแพงเลยครับ โอเค แล้วเราก็ถ่ายให้มัน เห็นกำแพงแต่ว่ามันมันติดตัวนี้นะ เราต้องขยับถอยถอยไปอีก ถอยอีก อ่า โอเค โอเค อีกเทคนิคหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ background background เนี่ย เราอยากให้มันเป็น bokeh เป็นวงๆอย่างนี้นะครับ เห็นไหมมันจะเป็น bokeh วงๆนะ วิธีก็คือหา background ที่มันเป็นต้นไม้ก็ได้ครับ ที่มันจะมีแสงลอดผ่านอย่างนี้เห็นไหม พอ พอเราถ่ายเนี่ยมันก็จะเป็น bokeh เกล็ดๆวงๆด้านหลังเป็นเหมือนฟองสบู่นะครับ อ่าตอนนี้เราก็เจออีกมุมหนึ่งแล้วนะครับ นี่เส้นนำสายตานี่ โอเคเดี๋ยวเราให้แบบไปยืนเลยตรงนี้ โอเค ก็ลองดูครับ อ่ะ ลองหมุนหามุมอีกนะครับ มุมนี้ อ่า มุมนี้ก็เจอเส้นนำสายตาอีกอ่ะ อ่า เดี๋ยวให้นางแบบอยู่นี่นะ โอเค เดี๋ยวมีนิดนึง ลองดูมุมในภาพนะครับ โอเค สวยเลย Mister Ding ก็สามารถซื้อได้ทาง Geekster นะครับ ผมเห็นช่องทางเดียวนะที่ ที่ขายอยู่ตอนนี้ ก็เข้าที่ เพจ Geekster หรือว่าเข้าใน Shopee Lazada ก็มีครับ แต่ว่าของมีจำนวนจำกัดนะครับ ต้องทักไปถามก่อนว่ามีของไหม เพราะมาแป๊บเดียวหมดแหละ ราคา เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ผมถือว่าคุ้มมากๆเลย ก็ลองไปเอามาเล่นกันดูนะครับ